สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวเฒ่าและกับแม่หมูนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับอ่าสวัสดี
ค่ะ
เอฟ ซี นะครับทั้งช่องบ่าวเท่านำโชคนะครับ
ค่ะ
วันนี้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
หกเจ็ดโอ้หกสิบแปด
หกสิบแปด ครับด่วนๆก่อนเที่ยงได้อพี่น้องเด้อด่วนๆก่อนเที่ยงนะครับเมื่อกี้แม่หมูก็เพิ่งว่างสายจากเจราชบุรี
ค่ะ เจราชบุรีนะคะ
อ่า
เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ได้เบิ่งแล้ว เอฟ ซี เพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งแล้วเพิ่นก็ถามว่าเจราชบุรีเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาหรือยังนะคะ เพิ่นให้มาแล้วนะคะผู้ชม บาดนี้แม่หมูก็เลยโทรถามย้ำอีกเพื่อความมั่นใจนะคะเพิ่งวางสายจากเจเพิ่นมึงหนึ่งล่ะค่ะ
เพิ่นก็มียำมาให้เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นย้ำมาให้
เพราะว่าเพิ่นมียำมีเน้นมาให้
ค่ะ
นะครับแล้วก็พี่น้องสายด่วนนะครับ จากไต้หวันอ่า
อ๋อค่ะ
สายด่วนนี่คือสายด่วนสามีของแม่หมูเพิ่นพี่น้อง
ค่ะ
สามีเพิ่นอยู่ไต้หวันกับลูกชายทำงานอยู่พุ่นนะครับ
ค่ะ
เห็นว่าฝันดีฝ้าวโทรมาบอกเมียเออจะเป็นจังไดพี่น้องงวดแม่นของเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ มีงวดเข้างวดหลุดนะคะผู้ชม
มี งวดบ่เข้าก็มีแต่ว่างวดของเพิ่นเนี่ยเคยถูกก็มีพี่น้อง ก็เลยว่านี่ล่ะสายด่วนก็เลยจะลงให้นำแต่ว่าเจราชบุรีนี่เพิ่งวางสาย
ค่ะ เพิ่งวางสายค่ะ
เอ่อก่อนเที่ยงพี่น้อง
ค่ะ
จะลงให้ เอฟ ซี ย้ำให้ เอฟ ซี นำเพราะว่าเห็นเพิ่นเน้นย้ำมาคักเท็ดแม่หมู
แม่นเจ้เพิ่นย้ำมาคักหรือว่าผู้ใดชอบวิ่งนะคะ
อืม อืม
วิ่งเพิ่นย้ำมาเลยคือว่าวิ่งห้าตัวเดียว
เลขเด่นหา
ค่ะ
ก็ตรงกับชุดที่เพิ่นจับให้เนาะเพิ่นก็เพิ่นก็ย้ำหาได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นให้มาแล้ว
แม่นค่ะ
ที่เพิ่นเพิ่นให้มานี่นะครับเพิ่นให้มาตัวใดแม่หมู
เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ช่วงที่เพิ่นให้มานั่นคือสามตัวสองห้าศูนย์นะคะ
สองห้าศูนย์
ค่ะเพิ่น
กับเลขฝันแม่นบ่
กับเลขฝัน
อืม
ค่ะ แล้วก็เพิ่นตัดให้เพิ่นตัดให้คือห้าศูนย์ห้าหนึ่งเพิ่นเน้นสุดๆก็คือห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
อืม เพิ่นเน้นมาเลย
เน้นมาเลยเพิ่น
เมื่อเมื่อกี้นี่เพิ่นย้ำมาอีกกันบ่
ค่ะ ย้ำมาอีกค่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นเลขฝันของเพิ่นอีกศูนย์สามสี่แต่ว่าโอ้คือตรงกันกับแม่หมูคักแท้ค่ะว่าสามสี่นี่ซั่นดอกก็เลยคุยกับเพิ่นอยู่ค่ะสามสี่อีกหางหนึ่ง
ศูนย์สามสี่ อืม อืมแต่ว่าที่เพิ่นเน้นมากก็คือสองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์ค่ะ
อ่าแล้วก็เพิ่นสั่งเน้นคักๆเลยคือ
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเมื่อกี้แม่หมูเพึ่งว่างสายจากเจราชบุรี
ค่ะ คุยกับเพิ่นแล้วกลับมา
อืมเพราะว่า
ป่ามาบอกเอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นย้ำมาคักเพิ่นว่า
อืม ย้ำมาคัก
แม่นค่ะ
สายทั้งเพิ่นเขาเจ้าเน้นมาคักพี่น้อง
เน้นมาคักคือตัวนี้
หาศูนย์กับหาหนึ่ง
จ้ะ
เน้นมาหาศูนย์กับหาหนึ่งแต่ว่าศูนย์สามสี่ที่ลงให้เลขฝันน่ะ
ค่ะ
คือคือเราได้ตัวนี้มาแล้วเลยว่าฝันดี
ฝันดีค่ะ
ฝันเกี่ยวกับลูกสาวเราพี่น้อง
ฝันเกี่ยวกับลูกสาว
ลูกสาวเพิ่นอายุสามสิบสี่
อายุสามสิบสี่ปี
อ่าเพิ่นก็เลยเอาศูนย์ใส่ศูนย์สามสี่
ค่ะ จ้ะ
แล้วเพิ่นก็ตัดให้คือแค่สามสี่
สามสี่ค่ะ
อ่า
หรือไว้ซี่มักที่เพิ่นอันนี้ก็ศูนย์สามศูนย์สี่ก็ตัดเอานะคะแต่เพิ่นที่แน่ๆเพิ่นเน้นคือสามสี่
อืม อืม
ค่ะ
นะครับเพิ่นย้ำมาคักเล่นบ่
ย้ำมาค่ะ คือว่า ตอนที่เพิ่นบอกว่าสั่งความบอกบ่าวเฒ่าแม่นบ่ที่ว่าอั่นให้บ่าวเฒ่าจัดเลยนี่ว่าห้าศูนย์กับห้าหนึ่งหั่นล่ะ
หาซื้อกับหาหนึ่งเอาเนาะพี่น้องเออลอตเตอรี่คือจะบ่เหลือแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ จ้ะ บ่เหลือแล้วล่ะ
หาหาลอตเตอรี่บ่ได้ครับเพราะเป็นหยังพี่น้องเบิ่งเบิ่งไว้เบิ่งไว้ซื่อๆพี่น้องมันจะมาของเพิ่นบ่เอาละกะสายด่วนจากไต้หวันสามีเพิ่นว่าไหนสามี
จ้ะ ค่ะ โอ้ มื้อเช้านี้ก่อนจะเข้างเพิ่นจะเข้างานเนาะเพิ่นละโทรมาบอกเพิ่นว่าจั่งซี้
อ่า อ่า อืม อืม
โอ้คือฝันคักแท้ว่าซั่น
อืม
ฝันว่าคือจั่งเพิ่นไปวัดนี่ล่ะ
อืม
ไปวัดแล้วไปได้เห็ดไปเก็บเห็ดว่าซั่นมี
อืม อืม
แต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นว่าจักตูมจักบานว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเลยว่าป๊าดว่าซั่นเห็ดหยังซะมาหลายแท้ว่าซั่นเพิ่นละเก็บเอาว่าซั่นว่าซั่นเก็บเอาเห็ดน่ะ
อืม เก็บเอาเลยบ่
เก็บเอาเลย
โอ้ <laughs> เออ
<laughs> ได้เต็มตาเลยเพิ่นว่านั่นเพิ่นก็เลยบอกว่าคันเพิ่นฝันจั่งซี้นั่นเพิ่นว่ามันจะเป็นเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
อืม อืม
ค่ะแม่หมูก็ว่าคือกันอุ้ยแม่นอยู่เดะเฒ่าซั่นดอกคันฝันได้เก็บเห็ดนี่คือเจ็ดเก้าบาดเพิ่นเลยว่าเอาห้าใส่เพิ่นว่าจั่งซี้เพราะว่าโตเพิ่นเป็นห้าเพิ่นว่าจั่งซี้
ถ้าฟันได้เก็บเอ็ดคือเก็บเก็บเก้า อืม อืม อืมน้ำผู้ชาย
นำผู้ชาย
อืม
ค่ะแล้วก็เห็ดเพิ่นว่ามือก็เป็นห้าเดะเฒ่าเพิ่นเพิ่นแปลเนาะมือก็ห้าเดะเฒ่าเห็ดก็เจ็ดเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
เอ้าว่าซั่นเอาเลยเด้อว่าซั่นห้าเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นมักห้าเจ็ดเก้า
โทรมาเมื่อเช้านี่บ่
แม่นแต่ว่าเพิ่นว่าอย่าลืม
อืม
เก้าอาจเป็นหกเพิ่นว่าเพิ่นเอาว่าเอาหกเจ็ดนำเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเลยบอก
อืม อืม อืม
จ้ะ
เอา
เป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะผู้ชม
อันนี้สายด่วนจากสามีแม่หมูจากไต้หวันพี่น้องเพราะว่าสามีเพิ่นนี่หมวดแม่นก็มีนะครับเพราะว่าตอนทั้งผุนเพิ่นบ่ได้มาบ่ทั้งไต้หวันบ่ได้บ่วันนี้บ่ได้
ค่ะ จ้ะ แม่นค่ะ บ่บ่ได้ค่ะเพิ่นได้แต่เลขความฝันเพิ่น
ได้แต่เลขฝันเพิ่นเอาเนาะพี่น้อง
ค่ะเพิ่นฝันเพิ่นก็ฟ้าวโทรมาบอกเพิ่นฟ้าวเข้างาน
อืมโทรมาบอกด่วนตอนเช้า
จ้ะ ตอนเช้า
เอาพี่น้องหลักกะเมื่อกี้เนี่ยแม่หมูเพิ่งว่างสายจากเจราชบุรีบ่าวเฒ่าก็เลยว่าเอามาย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นนำแน่
ค่ะ
นะเพราะว่าเจราชบุรีของสายเพิ่นก็ลงให้หลายมือละละ
หลายมื้อแล้วค่ะ
มื้อนี้ก็เลยมาย้ำให้ก่อนเที่ยงนี่พี่น้องจะเฝ้าลงให้นะเพิ่นย้ำมากก็คือสองห้าศูนย์เน้นคักๆเพิ่นบอกแม่หมูคือห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
ค่ะ ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งค่ะ
เน้นคักๆเลยพี่น้องถ้าเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นว่าหา
ค่ะ ให้วิ่งห้า
อ่าถ้าวิ่งนะพี่น้องเอามาเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะเพื่อมักเพื่อชอบนำกันค่ะ
อ่า เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องได้เจราชบุรีอันนี้สายเจราชบุรีท่านผู้ชมนะครับลงไฮไลท์มือละละนะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อเพิ่นย้ำมาก่อนเที่ยงอีกนะครับแม่หมูเพิ่งว่างสายนะครับชุดที่เพิ่นได้มาคือสองห้าศูนย์นะครับอันนี้ชุดที่เพิ่นได้มาสายเพิ่นได้มาถ้าเด่นถ้าวิ่งหาได้พี่น้องเด้อมือนี้เพิ่นย้ำคักๆคือหาศูนย์หาหนึ่งเพิ่นว่าเน้นมาเลยหาศูนย์หาหนึ่งศูนย์สามสี่นี่เลขฝันนะครับเพิ่นได้เลขชุดนี้มาแล้วเพิ่นฝันฝันเกี่ยวกับลูกสาวลูกสาวเพิ่นอายุสามสิบสี่เพิ่นเลยจับศูนย์ศูนย์ใส่ศูนย์สามสี่นะครับสามสี่นี่เพิ่นว่าเป็นตัวร่องแต่ว่าสายเพิ่นที่ได้มาสองห้าศูนย์นี่เน้นคักๆผู้ใดมักสองห้าสองศูนย์ตัดเอาพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเน้นหา
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับเจราชบุรีอันนี้เพิ่นเน้นมาเลยนะครับแล้วก็จากไต้หวันสามีแม่หมูสายด่วนมาตอนเช้านะครับท่านผู้ชมอ่าเพิ่นฝันนะครับ
จ้ะ จ้ะ เพิ่นฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเพิ่นว่า
อ่า
เห็ดมีแต่เห็ดระโงกเทิงไข่เทิงจูมว่าซั้นเพิ่นว่า
อ่า
เต็มอยู่ได้เต็มตาว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยตีใส่ห้าเจ็ดเก้านี่ล่ะค่ะ
อ่าหาเจ็ดเก้าพี่น้องแล้วเพิ่นว่ากันกันเก้าเป็นหกน้ำ
กันเก้าเป็นหก
หกเจ็ดเจ็ดหกนะพี่น้องเนาะอ่าหกเจ็ดเจ็ดหกกลับไปน้ำ
ค่ะ
นะหาเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหาเจ็ดหาเก้าพี่น้องตัดตัดจะได้ตามนี้ นะถ้าหาท่านได้พี่น้องได้ถ้าหาลอตเตอรี่ท่านหาบ่ท่านบ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งไว้ก่อนจะแม่นของเพิ่นบ่นะครับท่านผู้ชมนะครับลงให้ด่วนๆก่อนเที่ยงอันนี้จากไต้หวันสามีแม่หมู
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วก็เจราชบุรีกับสายด่วนพึ่งว่าง
จ้ะ
อ่านะครับนี่ของเจราชบุรีเน้นคักๆคือห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
จ้ะ
นะครับของเจราชบุรีห้าศูนย์กับห้าหนึ่งตัวเน้นศูนย์ สาม สี่ สาม สี่นี่ตัวร่องนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่เอานะครับอันนี้สามีแม่หมู นะครับแคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมนะครับหาเจ็ดเก้าตรงกับตรงกับความฝันพี่สาวเบาเถาเลย
ค่ะ แม่นค่ะจั่งว่า
พี่สาวเบาเถากับฝันว่าผู้เฒ่าไอ้พุ่มเจ้าที่ อยู่บ้านที่เพิ่นอยู่กับลูกสาวห้องบอกหาเจ็ดเก้าตัวเดียวกันเลย
ค่ะ
เออเอานะครับผม
ตัวเดียวกันเลย
และกาหาหนึ่งของเจราชบุรีนี่ก็ตรงกับพี่สาว
เออ เนาะค่ะตรงกัน
เออหาหนึ่งเพราะว่าไอ้
ตรงกันละดี
เพิ่นฝันว่าหาหนึ่งล่างพุ่มเจ้าที่ว่าหาหนึ่งล่างเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจราชบุรีเนาะ
ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณเจ๊ราชบุรีเนาะค่ะที่
ขอบคุณเจราชบุรี
ได้บอกตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เผื่อมักเผื่อชอบนำกันเพื่อหาได้นะคะ
ที่เพิ่น สายเพิ่นได้พี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณเจราชบุรีนะครับหลักสายเพิ่นที่ให้มา
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณสามีแม่หมูนะครับจากไต้หวันนะครับความฝันพี่น้องห้าแม่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับฝันแม่นเพิ่นก็เคยฝันแม่นอยู่นะครับมีงวดแม่นงวดบ่แม่นอะไรพี่น้องลงให้เบิ่งไว้ก่อน
จ้ะ
นะครับเพราะว่าถาบ่ลงน่ะหามันเข้าของเพิ่นพี่น้องเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นก็โทรมาด่วนจากไต้หวันพุ่นล่ะเออเพิ่นโทรมาบอก
แต่ว่าส่ำส่ำใดเพิ่น
ไอ้แม่หมูดอก
ส่ำหนึ่งเพิ่นก็บ่บอกเดะ
อืม
ค่ะ ส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็บ่บอก ถ้าว่าฝันก็คือฝัน
อ่า
ถ้าบ่ฝันก็บ่ฝัน
ลูกไส้เพราะว่ามักตัวใดบอกลูกไส้
จ้ะ แต่ว่าลูกชายคือเว้าตรงกันกับพ่อดีแท้บุเป็นตรงกับเลขกันพ่อแท้บุ
อืม ลูกไส้ว่าตัวใดล่ะ
ลูกชายมักเจ็ดหก
มักเจ็ดหกอ้าวนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักก็ชอบถูกใจตรงใจหา
ค่ะ ค่ะ
จังไปหาลอตเตอรี่หาหยิบจับลอตเตอรี่ถ้าบ่มีแล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งเบิ่งซื่อๆเท่านี้ละ
ค่ะ
ให้โชคให้หมาเนาะแม่หมูเนาะ
ค่ะจั่งไปลุ้นนำกันอยู่ที่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่ตอนแลงนะคะคุณผู้ชมเอา
ขอบ บ้านเจเลย อ่านะครับ ขอบคุณ เอฟซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะพี่น้องเด้อให้โชคให้หมาน
ค่ะ โชคให้มานำกันค่ะ
อ่าพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ